สายฟรีวันที่ 81 ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับ หลายคนที่ดูคลิปเมื่อวานไปอาจจะรู้แล้วว่าพี่นั้นมีตัว call ตัวใหม่ที่มาใช้งานนะครับซอมบี้แมนปั้นไว้แล้วพลัง 1 ล้านนะครับทำขึ้น 4 ดาวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาจีนัทเนี่ยออกจากทีมสิ้นไปแล้วเอาจีนัทแม่งกระเด็นไปไหนวะนะโอ้โหออกไปท้ายจัดจีนัทโอ้อยู่นี่ฮะอยู่นี่ท้ายๆเลยนะครับ ซึ่งซอมบี้แมนมาถามว่าพลังในทีมเราเยอะขึ้นไหม ก็ทำลายสถิติมาหน่อยนึงครับ อันดับพลังอยู่อันดับ 82 พลังลบอยู่ที่ 11,185,387 นะครับ เพราะว่าซอมบี้แมนอ่ะเป็นตัว SSR ไง เลยให้ status อะไรสถานะอะไรพวกนี้มากกว่าตัว SR ธรรมดาหน่อยนึงนะครับ แต่ถามว่าการใช้คุ้มค่าหรือเปล่า ดีกว่า G นัทหรือเปล่าเนี่ย เพราะ G นัทเนี่ยมันมีฮิลด้วยใช่ไหมถ้ามีการฮิวขึ้นมาจะให้ลูกไฟ1ลูกทำให้กาโร่เราเนี่ย turn ที่ 7 ก็ยังมีลูกไฟใช้ สามารถเฉิดฉายได้ แต่ซอมบี้แมนจะเป็นยังไง คลิปนี้เรามาดูกัน คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพ จัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือ คิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับ เหมือนว่า YouTube ตอนนี้มันแจ้งเตือนไปยังระบบนะ member ของ YouTube แต่ละคนแล้วว่า คนน่ะติดตามช่องไหนเป็นอันดับ 1 2 3 4 5 ถูกไหมมีหลายคน inbox มาหาพี่ใน Facebook เยอะมากเลยบอกว่าพี่ครับ ผมติดตามช่องพี่เนี่ยเป็นอันดับ 3 เลยนะครับ รองจากกายหงิดรองจากคนนู้นคนนี้รองจากพี่ปุ้ยอะไรแบบเนี้ยเด้งขึ้นมาเยอะมากเลย บอกว่าดูคลิปพี่แล้วมันติดอันดับนะครับ ว่าเขาดูอะไรบ่อยที่สุดเป็นอันดับ 3 อันดับ 2 ก็มีขอบคุณมากเลยที่ดูคลิปขอว่าดูไปยาวๆน้องชายยันลูกบวชเลยก็ว่าได้นะเพราะตอนนี้เนี่ยยอดเริ่มน้อยแล้วคนมันบิดไปเซิร์ฟเวอร์อื่นหมดอะนึกออกไหมพอเซิร์ฟเวอร์เก่าคนมันน้อยคนมันก็เลยไม่ค่อยตามกันแล้วนะครับ แต่ก็ที่อยู่กันเนี่ย 5,000 กว่าคนที่ดูในแต่ละวันเนาะถือว่ายังเหนียวแน่นอยู่นะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีแจ้งเตือนจาก YouTube อีกบอกว่าคุณเนี่ยติดตามช่องซูเปอร์สตาร์กีกี้มาตั้งแต่คนดูแค่ 2% พี่อึ้งมากเลยอะน้องดาเวนทักมาในเฟซเหมือนกันนะครับ คุณเป็น 2% แรกที่ติดตามมายาวนาน โอ้โห ยังมีใครเก๋ากว่านั้นไหมครับ ใครคิดว่าติดตามช่องนี้มานานมากที่สุด และติดตามจากเซิร์ฟเวอร์อะไรคอมเมนต์มาบอกต่อกันหน่อยนะอ่ะมาอัปเดตประจำวันกัน อันดับ 82 รู้กันไปแล้วนะ พลังลด 11 ล้านนะครับ ไม่รู้ว่า 370 HSSV เนี่ยยัง on อยู่หรือเปล่า หรือว่าบิดหมดบล็อกทอกหมดไปเรียบร้อยแล้ว top server บิดไปเรียบร้อยแล้วครับ 370 HSSV ประโยชน์หลังจากนี้นั่นก็คือนะครับเป็นยืนอยู่ในบ้านใหญ่ในชิงใจนะฮะก็น่าจะเติมไปหลายแสนแล้วว่า พี่มองว่าเฉียดล้านอาจจะล้านเลยก็ว่าได้ไม่แน่ใจจำนวนเงินนะครับ แต่ว่ามี 200,000 up อะที่เขาเติมเงินไปนะครับ เพราะว่ามีนี่ครับมีกาโร่ part 2อาวุธ 3 ดาวนะมีด้วงอาชูราหมด part 2อาวุธ 3 ดาวโซนิก part 2อาวุธ 3 ดาวจักรพรรดิเด็กอาวุธ 3 ดาว part 1นะครับเพราะหมุนกงล้อมากระบองเหล็ก part 2อาวุธ 2 ดาว เพราะว่าอาวุธเนี่ยยังไม่มาใช่ไหมอาวุธน่าจะมาวันพรุ่งนี้นะกระบองเหล็ก และส่วนของนี่ครับพี่ก๊อต อาวุธ3ดาวหมดเลย part 2หมดเลยเขาทุ่มไปเยอะนะครับแต่บอกว่า F2P แต่ตอนนี้น่าจะบิดไปเรียบร้อยแล้วอันดับก็ตกไปอันดับ 1,000 เหรอลานประลองเนี่ยจะหลุดจะรั่วเลยนะฮะก็ หวังว่าจะกลับมาเล่นแล้วกันเนาะคนนี้นี่เพื่อนพี่เนี่ยไม่ on 25 วัน เป็นเดือน <laughs> มีแต่คนบิด มันเป็นวัฏจักรเกมนี้จริงๆก็คือบิดกันไปเรื่อยๆแหละ ความหวังใหม่ไปเซิร์ฟเวอร์ใหม่แต่จะบอกว่า top เซิร์ฟเวอร์พี่เคยเป็นมาแล้ว top 1เคยเป็นมาแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็แพ้ความเหงา มันไม่รู้ว่าจะทำพลังไปสู้กับใครเขาจะทำ part 2ไปสู้กับใครนึกออกไหมครับไม่มีใครสู้เขาได้นอกจากโดนข้ามเซิร์ฟที่ อาจจะท้อตรงนี้ได้ว่าโดนข้ามเซิร์ฟเจอคนที่เติมเยอะเหมือนกันนะคนเติม 300,000 เจอคนเติม 500,000 คนเติม 500,000 ไปโดนคนเติม1 ล้านตบอะไรมาอย่างเนี้ยมันก็เกิดอาการท้อได้เหมือนกันตอนพี่ก็ท้อพี่เติม361ไป100,000อ่ะ505 150,000นึกออกป่ะแล้วโดนอะไรว่าไปแพ้ใครว่าโดนตบบาคุโกเหรอ432อะไรอีกโอ้จะรั่วนะฮะอ่ะเลเวลตอนนี้วันเสาร์เนาะเราก็ยังเลเวล87พรุ่งนี้วันอาทิตย์ตามนัดที่นัดกันไว้ว่าวันอาทิตย์เนี่ยเราจะเลเวล88อย่างแน่นอนนะครับหมุนกงล้อวันนี้เอาเพชรรัวๆน้องมัดเริ่มร้องแล้วคนขับ ID บอกว่าพี่ผมเสียเวลาหมุนดูเพชรทุกวันเลยเนี่ยวันละชั่วโมง2ชั่วโมงนะขอบคุณในความเสียสละนะครับถือว่าน้องมัดเป็นส่วนสำคัญที่เรามีกำลังใจในการนำคลิปต่อไปเพราะถ้าเกิดไม่มีใครช่วยขับ ID เนี่ยน้องไม่ว่างเล่นจริงงานเยอะตอนนี้พี่เคลียร์งานเยอะยับยับเลยเนี่ยวันเสาร์แทนที่จะนัดไว้ว่าคิดว่าจะไลฟ์สดตอนเช้าซะหน่อยปรากฏว่าเคลียร์งานกว่าจะเสร็จก็นี่ครับบ่าย 3แล้วตอนนี้นะตอนทำคลิปเนี่ยนะครับวันนี้กดช็อกโกแลตไป92ครั้งนะครับกระป๋องม่วงกดไป3ครั้งใช้สูตรเดิมสูตรนี้ใช้ได้ยาวๆส่วน ตัวดำเนี่ยกด3อันต่อวันเนี่ยก็จะเสียอยู่ประมาณ600เพชรต่อวันนะเพชรเราก็จะเหลือไว้ทำอย่างอื่นได้แล้วก็สามารถเก็บตั๋วนี้ครบด้วยตั๋วเนี่ยจะไปวันที่เท่าไหร่ ตั๋วจะไปวันที่11หรือ12นี่แหละนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้มีเวลาพรุ่งนี้อีก1วันเอามัดไม่กดมัดทำไมไม่กดพรุ่งนี้1วันนะครับที่เราจะกดแพ็คนี้อย่าลืมมากดกันด้วยเนี่ย 1,000 เพชรพี่ว่าน่าจะเหลือเฟือรวมกับเพชรพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวไปดูต่อรองราคากิวกบก่อนถ้าเกิดว่าเพชรในนั้นมีเนี่ยเราก็น่าจะได้ชัวร์ๆไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเพชรพอไหมเนี่ย กดซื้อหูยังไม่ได้เลยตอนนี้มี26คนเอง37คนอีก11คนช่วยกันกดต่อรองราคากบหน่อยแล้วน้องพี่อาจจะต้องเตะหัวกิวออกแล้วล่ะพี่อาจจะให้เวลาเขาอีกประมาณ ไม่ใช่หัวกิวดิเตะอันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์ครับพรุ่งนี้จะมาดูกันถ้าพรุ่งนี้เขายังไม่ on อีกเราจำเป็นที่จะต้องเตะอันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์ออกจากกิวครับน้องชายนะฮะแล้วก็จะมีคอนเทนต์ทำคลิปด้วย <laughs> คอนเทนต์เตะอันดับ1นะฮะมาดูตั๋วแดงก่อนเมื่อวานเราสุ่มไปครบหรือยัง ตอนนี้สุ่มครบเรียบร้อยแล้วนะครับ 220 ใบ แล้วก็ได้รับของเรียบร้อย ได้กล่องเลือก SSR บวกหินตัวนี้ และเก็บไว้ในอนาคต ตอนนี้พี่เล็งอยู่ก็คือเป็นซอมบี้แมนนะครับ เพราะว่าเราอ่ะมีหินฮีโร่ SSR บวกอยู่1ก้อนแล้วได้จากกิจกรรมที่เราไปแลกมาอยู่ไหนวะ หินอยู่นี่1ก้อน แล้วก็ได้จากกล่องเมื่อกี้1อัน หายแค่2อันเท่านั้น แล้วก็หาตัว SSR บวกอย่างลูกแก้วของซอมบี้แมนมาทำเป็นตัว boost ความไวแทนโซนิกจะดีกว่านะครับถ้าหาได้ก็ดีกลัวหาไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ตั๋วม่วงมันไม่มีแล้วอะหลังๆมันไม่แจกเลยครับแจกน้อยจริงๆเอาล่ะทีนี้เรามารีวิวทีมพี่ครับทีมล่าสุดครับมีการเปลี่ยนแปลงเอาจีนัทออกแล้วก็เอาซอมบี้แมนเข้ามาเป็นตัว core ในทีมแทนซึ่ง core ซอมบี้แมนเนี่ยมันทำอะไรบ้างตัวละครศัตรูยังคง damage สาหัส โดนสาหัสแล้วก็ติดกระดูกหักนะหรือว่าทีมเราเนี่ยติดทนทานเราจะได้ลูกไฟเพิ่ม2จุดทุกรอบจะเกิดขึ้น1ครั้งก็ถ้าเกิดว่าเกิดสถานะพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ลูกไฟ2ลูกทุกรอบนะครับถ้าเกิดว่าเอาสายต่อสู้3อันเหรอ3ตัวเหรอจะฮิว 4% เรื่อยๆอันนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เพราะว่าเราเล่น meta ของกาโร่นะเน้นแค่ลูกไฟก็พอคอไม่ครบไม่เป็นไรคอครบเงื่อนไขแรกก็พอนะครับจัดทีมอยู่ประมาณแบบนี้เดี๋ยวลองไปสู้ให้ดูว่าลูกไฟ turn ที่7ของกาโร่จะยังคงมีหรือเปล่าแต่พี่ขอดู speed โซนิกพี่ก่อนโซนิก speed 775ใครไวไม่ถึงไม่ต้องมาคุยกันไปตบ top เซิร์ฟดีกว่า775เจอกับอนุทินไวเท่าไหร่วะ ไม่ไหวอะเจอโซนิกร่าง UR ร่าง2นี่คือโอ้โหไว971 ไวกว่าเรา200อะเชดว่าไงเชดมีอะไรบ้างมีกระบองเหล็กก็เชดอะโอ้โหไว900อุ้ย top เซิร์ฟอย่าไปสู้เขาเลยฮะ top เซิร์ฟ ต้นน้ำอีอีไหม ต้นน้ำอีอีขอดูหน่อยสิไวโอเคเรามาลองสู้กับต้นน้ำอีอีกันนะแล้วเขามีจีนอสที่เป็นตัว support ด้วยสามารถใส่ทีม2ทีม3ได้นะครับทีม1ไม่ค่อยแรงนะจีนอสโดนกาโร่พิเซิร์หน้าหมัดสายน้ำทลายหินจนปลิวมาดูกันว่าจะอยู่ถึงไหมฝัง4เงามา turn แรกก็ได้เรื่องแล้ว turn แรกลูกไฟก็ไม่มีแล้วฝัง4เงาไล่โจมตีมาโอเคติดต้านทานได้ลูกไฟใช่ไหม ได้ป่าวะลูกไฟมา โอ้ไปไล่โจมตีก่อนนะ combo หมัดใส่น้ำทลายหินไล่โจมตีจากราชาทะเลนะเนี่ย KO ไปดิน้องหมดดงฮะจีนอส UR ไม่ได้เล่นครับโดนเซิงไปอีกฟินิก ไม่ติดต้านทานอ่ะ เนี่ยพอไม่ติดต้านทานแล้วมันก็ไม่ได้ไงนะได้น่าจะติดแล้วขอติดต้านทานแล้วตัวหนึ่งปั๊มได้ลูกไฟเพิ่มไหม ฮะ ไม่เพิ่ม ติดกระดูกหักแล้วลูกไฟมาแล้วโอ้โหเป็นปัญหาเนี่ย คือใช้ยากกว่าเดิมหน่อยนึงเนี่ย ได้ต้านทานลูกไฟเพิ่มมาแล้ว combo มาแล้วครับลูกไฟมีแต่ว่าปัญหาคือไอ้ซอมบี้แมนกับไอ้ฟินิกแมนด้านหลังนะแย่งลูกไฟหรือเปล่าแค่นั้นเถอะ ที่กลัวไอ้หลัง2ตัวนะแย่งลูกไฟมาแล้วฟินิกแมนบอกว่าลูกไฟเอามา โอ้ทีมกูจะรอดไหมเนี่ยลูกไฟเหลือ1แม่งแย่ง2ตัวเลยแต่ turn ต่อไปก็ยังดีครับยังมีลูกไฟอยู่แล้วก็หงลูกไฟมาหงลูกไฟมาแบบนี้ติดต้านทานไหม เด้งขึ้นมาโอเคติดต้านทานแล้วได้ลูกไฟครับก็ยังมีให้ใช้อยู่นะ อันนี้ turn ที่3แล้วแล้วลองข้ามไปดู turn ที่7ว่าจะรอดไหม โอเค turn ที่6แล้วนะครับ เดี๋ยวนะลูกไฟฉันพอไหมเนี่ย นั่นไง turn ที่7 turn ที่7กูไม่มีลูกไฟโดนเซิงหน้ายู่น้องมาใส่น้ำลายเห็นได้ไล่ล่ะเขาออกช้ากว่านะเวนจัด อะไรวะคอซอมบี้แมนอย่างรอก ลูกไฟไม่มีใช้กูว่าแล้ว เฮ้ย แพ้เฉยนี่กูสุ่มมึงได้มึงมาทำไมเนี่ย หัวจะปวดเฮ้ยเดี๋ยวขอลองดรจีนัทก่อน ถ้าดรจีนัทเราจะชนะไหมวะไปไหนแล้วล่ะ โอ้โหจะปวดอ่อนเพลียจะพูดปั๊บเดี๋ยวขอลองนะดรจีนัทเนี่ย แม่งโดนแย่งลูกไฟหมดเลยอะ ต้นน้ำอีเหรอเมื่อกี้ทำพี่แสบนะทำพี่เจ็บแสบนะที่7วัดกันเหรอมาดูกันว่าเราใช้ดรจีนัทเราจะชนะไหมครับเพราะดรจีนัทเนี่ยถ้าเกิดว่ากาโร่มีฮิวขึ้นมาเนี่ยมันให้ลูกไฟ1ลูกก็ซึ่งให้ทุก turn อยู่ละ แต่ปัญหาคือชนะ โอ้ยกูแต่กูใช้ซอมบี้แมนกูแพ้ กระรอกซอมบี้ โอ้เฉดหัวเลยครับเอาเป็นว่าทีมพี่กลับมาเหมือนเดิม <laughs> ทีมที่พี่ใช้นั้นจะประกอบไปด้วย5ตัวที่เหลือแล้วก็ดรจีนัทครับ ดรจีนัท พี่อยากขอโทษที่เฉดน้องออกจากตี้ไปตอนแรกน้องแล้วกลับมาคืนดีกันได้ไหมส่วนแกซอมบี้แมนไปอยู่ทีม3ทีม4ทีม5สภาพกระรอกโอ้โหรอ SR โบอย่างเดียวอะเมื่อวานกูก็ดีใจได้ซอมบี้แมนมาวันนี้กระสอบจัด แพ้คาคลิปอีกแล้วกูจะรู้อะไรแพ้คาคลิปให้พวกนี้มันล้อกันเนี่ยโอ้ วิงเวียนศีรษะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมกลับเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันเป็นคลิปของพี่วันที่80เมื่อวานนี้นะคนดู 5,100 ถือว่าโอเคแล้วเมื่อวานเนี่ยเมื่อก่อนสิ 5,100 ถือว่าน้อยครับแต่นี้ก็โอเคแล้วรับได้นะครับ <laughs> มาพูดคุยกันเลยครับ101ข้อความพี่กี้ผมสุ่มตัวแดง120ใบได้ทอง120ตัวอันนี้ขี้โม้นะฮะนี่พูดไปเรื่อยนะตามทุกคลิปครับ คือถึงจะเลิกเล่นแล้วเอาเลิกไปแล้วเหรอ M Cable เลิกทำไมเนี่ย ชอบคลิปพี่มากครับขอบคุณน้องปูนะฮะพี่กี้หนูเล่นเซิร์ฟใหม่714 plan ไปต่อยังไงคะเกียโรน่าจะไม่ทันเกียโรไม่ทันเหรอ ถ้าตอนนี้ยังมองเกียโร return อยู่แต่ถ้ามีตัว core ใหม่มาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอาจจะเป็นโบรอส UR เตรียมตั๋วดำไว้แล้วกัน พี่ดันพลังยังไงจาก 100,000 ไป 1 ล้านใน 1 วันครับทำคลิปได้ไหมก็แนะนำไปแล้วไงวิธีการดันคลิปอะดันพลังอะวันที่ 4 ผมจบเวล 39 ได้ไหมครับได้นะแต่ว่าเป็นสายฟรีใช่ไหมเพราะส่วนใหญ่วันที่4อะต้องเลเวล 40 กันแล้วนะครับผมเอาโบรอสหรือเกียโรดีเอาเกียโรครับซอมบี้มันเพิ่ม speed ไม่ถาวรใช่ไหมครับอ่าน skill แล้วงงๆใช่เพิ่มไม่ถาวรมันจะเพิ่ม speed ในเมื่อในก็ต่อเมื่อมันออกนั่นหมายความว่ามันอยู่ไม่ถึง7 turn แน่นอนตอน meta ของเกียโรเอ้ยไม่ใช่พูดมั่วหมดแล้วเนี่ยเบอร์จัด meta ของกาโร่ครับมันเลยเล่นไม่ได้แต่ตอนเนี้ยกาโร่มันตกแล้วมันซอมบี้เลยกลับมา เขตศึกได้ที่สิ้นสุดแลกอะไรดีครับพี่อันนั้นแลกหินสีเงินน่ะคออัศวินจักรกลดีไหมครับดีใส่ทีม2ทีม3ไหวอยู่ทีม1ไม่ไหวแล้วเดือนนี้มีกิจป่องม่วงไหมครับไม่มีครับแต่จะมีกิจกรรมวันที่9นี้บ่อน้ำพุร้อนไม่ใช่ป่องม่วงนะเกียโร UR เข้าราชาเทลึก SSR บวกยังเล่นได้ไหมครับถ้าเกียโรตายถึงเล่นได้ถ้างั้นก็ไม่เก่งแล้วอะเซิร์ฟ712ทันกาโร่ UR ไหมครับไม่ทันถ้าจะเอาเกียโร part 2ต้องเตรียมตั๋วดำเท่าไหร่300บวกๆครับ พี่ครับหลังจากทำหน้ากากหวาน UR บวกเข้าแล้วจะมีตัว UR บวกตัวไหนเข้าบ้างครับล่าสุดเป็นหน้ากากหวานเดี๋ยวรออัปเดตวันที่20กว่าๆถึงจะมีบอกว่า UR บวกตัวต่อไปคืออะไร5 SSR ที่ออกด้วงโจซีแทงท็อปโซนิกร่างกากพี่หมูกระรอกจัดอันนี้คือได้ SSR เยอะจริงครับแต่ได้กระรอก เต่าเชไงครับร้านรับจ้างเล่นอ่ะใครอยากจ้างเล่นก็ไปทางเต่าเชได้ครับในโปรโมทฟรี <laughs> หีบเลือกอัญมณีพี่เลือกอันไหนครับพี่เลือกหินน่ะแล้วก็เลือกเป็น HP ตอนเนี้ย ถ้าลูกคลอดพี่ยังทำคลิปได้เรื่อยไหมครับอยากเห็น vlog เหมือนกันฮะทำครับแต่ว่าก็ลองดูก่อนนะว่าถ้าเกิดวันลูกคลอดหรือว่าเฝ้าภรรยาที่โรงพยาบาลพี่ไม่แน่ใจว่าพี่ยังจะทำคลิปเกมได้ไหมอ่ะ รอวันพี่บิดอยู่นะครับนะมันบิดทำไมเล่นเยอะๆนิวเยีย แรกบิดตอนนี้ผมมีเพชร 20K ควรทำอะไรดีครับรอซื้อตัวดำตัวอาวุธ เกียโรโบรอส part 1ได้ไหมครับเกียโรโบรอส part 1มันจะแพ้เกียโร part 2อะดีบล็อกลูกไฟอะ เวล75ควรซื้อพลังงานเท่าไหร่ครับก็พลังงาน92ครั้งเหมือนกันพี่ไม่บิดแต่ผมบิดเกลือมากเลย แฟดดีกว่าโซนิกไหมครับดีกว่าแต่ว่ามันทำยากไง ผมรู้สึก ออกยากมากครับตัวแดงใช่พี่ครับผมมี180ใบราชาไทยลึก UR จะกลับมาใหม่ครับผมอยู่707ครับ มาครับแต่ว่ากระรอกแล้วน้องอย่าเอาเลย ช่วงปีใหม่พี่มีอะไรทำแน่ครับนะเลี้ยงลูกไง ได้มาก็โดนตบเหมือนเดิมใจเย็น ไอ้นี่แม่งเหมือนรู้อนาคตกูโดนตบคาคลิปนี่อีกเมื่อไหร่กูจะเลิกโดนตบคาคลิป คอเกียวโรใช้สายอะไรบ้างครับใช้สายพลัง2อาวุธ1ต่อสู้1เทคนิคไม่มี เห็นปกแล้วไม่อยากกดเข้ามาเลยครับคอใหม่นะ <laughs> อิจฉาเหรอเลือกตัวไหนดีครับเมทัลไนท์กับซิลเวอร์แฟงกระรอกคู่อย่าถามได้ไหม เมทัลไนท์ดีกว่าถ้าให้เทียบกันนะ สวัสดีครับอัมนาจำดวล real time ผมเล่นน้อยมากขี้เกียจเจอกระบองเหล็ก UR ร่าง2สู้ไม่ได้เลยดวล real time พี่ก็เล่นน้อยมากเหตุผลพี่คืออะไรรู้ไหม1ขี้เกียจ2ก็คือเวลาเล่นอ่ะกดช้าชิป มันจะมีพวกถ่วงอะน้องเคยเห็นปะ ไม่เลือกตัวรอ19วิก่อนแล้วกูค่อยเลือกเงี้ย กูจะบ้า เป็นหูเสียเวลาจัดสู้แต่ละรอบพี่เจอบ่อยมาก พี่ครับแพ็ค1,520เพชรได้ตั๋วดำ1ใบไม่คุ้มเลยอันเนี้ยมันเสียเพชรเยอะไปหน่อย370เขาเข้าเกมช้าครับ เขาไม่เข้าแล้วครับตอนนี้2วันแล้ว <laughs> ช้าบ้านใดครับ2วันแล้วคนแปลกหน้าที่อยากเจอหน้ามากที่สุดก่อนคลอดนอนเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้นอนมีแต่คนเตือนพี่อย่างนี้เพราะว่าตอนมีลูกเนี่ยไม่ได้นอนแน่นอนนะครับคุณสุประชัยนี่ก็มีรูปกันเนาะดูจากโปรไฟล์นะไม่ได้นอนจริงเหรอมีวิธีรับมือไหม เอางี้ถ้าเป็นสุประชัยอ่ะย้อนกลับไปเลี้ยงลูกได้ใหม่ๆสุประชัยจะทำอะไร บอกมาหน่อยพ่อแม่มือเก่าบอกพ่อแม่มือใหม่หน่อยพี่ครับผมเล่นเซิร์ฟใหม่สุ่มได้หินเกียวโรควรปั้นไหมครับเล่นเอาคอมันไปก่อนผมมีแค่คอเกียวโรกับบาคุโกนะเล่นไปก่อนเอาคอเกียวโรเกียวโรมาเดือนหน้าแล้ว ซอมบี้แมนมันต้อง ulti ถึงจะ buff ความเร็วเล่น meta กาโร่ไม่ได้เลยพี่กาโร่จะไปแล้วไม่ต้องสนใจแล้วนะเป็น meta ใหม่แล้วผมเล่นเกมนี้บ่อล่อ UR มาเมื่อไหร่ผมเฉิดฉายระหว่างนั้นโดนพี่เซตหย่อยับ ขอรหัสหน่อยครับเอาง่ายๆอย่างนี้เลย เลือกตัวไหนมา buff speed ให้กาโร่ดีครับถ้า buff speed ให้กาโร่อะไท meta กาโร่นะยังไงก็ต้องเป็นโซนิกแต่ถ้าพูดถึงในนี้เหรอซอมบี้แมน พี่ชาย top เซิร์ฟผมเซิร์ฟ700พลัง26ล้านละคนอื่น 3-4 ล้านอยู่เลยคุณเหานะเซิร์ฟอะไรนะ700เหรอแม่งเกลือจริงเอาการันตีออกทำไมถูกต้องตัวแดงเกลือมากตู้ตัวแดงไก่แจ้นะมีแต่ตัวไก่ มีใครได้ตัวดำ70ใบทันเกียวโรไหมครับไม่ทันนะฮะ ผมไม่ทันกาโร่ UR ยังได้อยู่ไหมครับได้ครับเดี๋ยวมันก็ตก meta แล้ว พี่ชายผมก็ถามหน่อย 1,000 ลบ 7ได้เท่าไหร่ครับ993ทำไมเหรอ พี่กี้ครับผมเพิ่งหัดเล่นอยากถามว่า SNR บอกตัวไหนที่ควรปั้นครับดูพี่แล้วผมไม่ได้ความรู้เยอะมากเลยครับเฮ้ยถ้าดูพี่แล้วน้องจะไม่มีคำถามนี้ SNR บวกที่จะเอาตอนนี้เกียวโรเกียวโรก่อนเลยถ้าไม่มีก็ ราชาทะเลลึกเปิดมาดวงเหมือนจะดีนะฮะเปล่าเกลือเละเทะนะดวงดีต้นคลิปข้างหลังไม่เกลือเละเทะเลยกู คอมเมนต์ผมหายมันบั๊กหรือพี่ซ่อนครับไม่เคยซ่อนนะครับผมเป็นเรื่องเติมขั้นเทพไปคลิปที่แล้วแต่ในคลิปพี่ผมไม่เห็นคอมเมนต์ผมในคลิปเลยมีนะ พี่ตอบอยู่นะคนที่บอกเติมขั้นเทพอะ ไม่ทันเกโรเดินหน้ารอเอาตอน return ยังเล่นได้ไหมครับถ้าบอกตอนนี้ก็คือยังเล่นได้แต่ถ้าตอนใหม่มีตัวคอมาใหม่ก็ค่อยเปลี่ยนในอนาคตเนาะ หาหินพัฒนาปีศาจทำ SNR บวกได้จากไหนได้บ้างครับหินปีศาจ SNR บวกก็220แดง มีตัวดำ203ใบทันอาวุธ42ใบทันเกียวโร UR โบรอสอาวุธ UR ทันครับพี่ก็ทันเกียวโรกับปูบอมตัวไหนดีครับเอาเกียวโรตอนนี้ผมมี140ใบทันเกียวโร part 2ไหมครับทัน ไม่น่าทันนะ part 2น่าจะได้ part แรก ผมสุ่มกระบอง UR V2 เกลือมากครับ120ใบได้ กิจกรรมน้ำพุมาวันไหนครับมาวันที่9นะ โบรอสมันโหดกว่าเจนอสเหรอครับร่าง UR คืองี้มันมาแก้กาโร่ เจนอสมัน damage แรงมากแต่มันมีแค่ damage แต่มันตายไวไปหน่อย เซิร์ฟ711กาโร่ UR ยังน่าทำอยู่ไหมครับทำมาเล่นได้ตอนนี้นะแต่เฮิร์ดโบรอสมาก็ไม่ไหวละ วันนี้พี่เข้างานเยอะแล้วก็ใช่ไหมครับพี่ชายสุดหล่อสุดโหดสุดตึงของผมแถมให้สุดเท่นะทำงานเยอะมาก เคลียร์งานก่อนไปกรุงเทพนี่ไงลูกจะคลอดแล้ว โบรอส UR บวกหรือเกียโรดีเทิร์นดีเอาโบรอส UR เนาะกิจการน้ำพุร้อนมาวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับมาวันที่9อ่ะ นะผมได้กระบองเหล็ก SSR บวกดีไหมครับดีปั้นได้เล่นได้ทีม2ทีม3ก็ได้นะครับยืนเซอร์ก็ได้ในทีมบิดพี่ทำให้ผมกลับมาเล่นเกมนี้ขอบคุณครับนะฮะGM ควรจะให้รางวัลพี่เนี่ยทำให้หลายคนกลับมาเล่นเกมนี้นะกลับมาเกลือดิแก เกมมันเบื่อๆตรงที่กาโร่ครับใครมีก็โหดส่วนใครไม่มีก็การอกน้องใช่ ไม่รู้คำถามนี้เคยถามอย่างเซิร์ฟใหม่ยังควรทำกาโร่ไหมครับนะถ้าทำมาเล่นได้ตอนนี้แต่ถ้าไม่ทำก็เล่นเกโรเกโร่ก็ได้เอาฟินิกออกพี่ซอมบี้มันตายเกิดเยอะกว่า ตัวแดง220ผมได้3ทองแถมซ้ำเกลือกว่าพี่อีกอยากรู้ว่าตัวเพิ่มลูกไฟ3ลูกมีตัวไหนบ้างครับตัวลูกไฟ3ลูกเหรอแฟดประกายเกลือแล้วก็มีเกวิจัยเกเรใช่ไหม UR พี่ว่ามีลูกตอนอายุเท่าไหร่ดีสุดครับแบบไม่ช้าไม่เร็วเกินไป28 26 27 28เป็นช่วงเวลาที่เราเขาเรียกว่าอะไรมีความพร้อม พี่ว่าคนส่วนใหญ่ควรจะพร้อมเท่านี้จบมา22 23ทำงานไป4ปีมีลูกก่อนเลยถ้าอยู่บ้านพ่อแม่ไม่ต้องซื้อบ้านใหม่อ่ะมีลูกได้เลยแต่ถ้าใครซื้อบ้านเนี่ยประมาณ29 30ก็เริ่มมีได้แล้วลูกอ่ะ นะครับอย่างพี่อ่ะมีช้านะพี่เกษียณอายุราชการลูกเพิ่งเรียนจบนะบอกให้ ก็พยายามยื้อให้ตัวเองแข็งแรงไปต้องออกกำลังอ่ะใครมีสูตรลับออกกำลังอะไรให้แข็งแรงตัวผอมๆหล่อๆบ้างบอกหน่อยแล้วกันโซนิก SSR ดีกว่าซอมบี้ไม่ใช่เหรอครับพี่ซอมบี้มัน buff ไม่ถาวรอันนี้พี่คิดในกรณีที่กาโร่ตก meta นะ เดี๋ยวสักพักกาโร่ตก meta แล้วตอนนี้ยังโซนิกยังดีกว่า อย่าหยุดทำนะครับพี่เป็นกำลังใจให้ทำให้ผมกลับมาเล่นตอนนี้เล่นได้จะ3อาทิตย์แล้วป้ารหัสใหม่ตอนนี้ค่าพลัง 50,000 ทำไมพลังแกก็รอกจะบอกนะว่าดูคลิปพี่เกวิน UR เล่นใน meta เกียวโรได้ไหมได้ครับเป็นตัว boost ความไวเนาะ พี่ครับผมทำกาโร่ UR ดีไหมครับตอนนี้มีตั๋วดำพอแต่เกียวโรแล้วก็พอทำกาโร่อยู่แต่ถ้าทำกาโร่จะเล่นได้ไหมครับหรือเก็บตั๋วไปเอาโบรอสดีก็มาเล่นได้จนถึงโบรอสมากาโร่หลังจากโบรอสมาก็ไม่ไหวแล้วลองใจลองชั่งน้ำหนักดูอยากโหดตอนนี้หรือว่าโหดยาวๆในอนาคตอยู่ถึงเปล่าวะพวกนักบิดนะ